นี่คือประเด็นดราม่าที่หลายคนสงสัยกันมายาวนาน
ดาราคนไหนชอบหนีเมียไปเที่ยวอาบอบนวด
สโลแกนของคุณตั๊ก บริบูรณ์ก็คือ หมดเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้ข้าได้เลีย
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่นี้ได้เจอคุณ
ก็ไม่คิดว่าวันนี้ผมจะมาเป็นเหยื่อ อะไรนะฮะดราม่าฆ่าพี่ไม่ใช่ฮะดราม่าฆ่ากูครับดราม่าฆ่ากูครับ
ไม่ใช่คุณตั๊ก
มึง ไม่ละอายแก่ใจมากเลยเหรอ
เดี๋ยวเรื่องอะไรผมงงไม่ผมถามก่อนเรื่อง ผมถาม
กูไม่คิดว่ากูจะมาเป็นเหยื่อ
คุณผู้ชมครับ ขอเข้าประเด็นเลย ถามเลยคุณตั๊กคุณเที่ยวหมอนวดจริงไหมฮะ
ไม่จริงครับ
โอเคคุณผู้ชมฮะ
คือต้องบอกเลยนะครับว่า ทุกอย่างเนี่ยฮะมันคือมุกการแสดงครับผม
อ๋อคือสรุปแล้วคุณไม่ได้ไป
สร้าง character สร้าง character ให้มาอำผมกัน
อ๋อให้อำเรื่องหมอนวดเอาตกลงสรุปแล้วคือเป็นการอำ
เอา
แล้วตกลง
สร้างมุกไง
แล้วคุณแจ๊สมันเรื่องจริงเหรอเรื่องอำอ่ะไอ้ผมงงผมสับสนผมงงแต่คุณดูนะ
มึงจะมาโปะเปิดทั้ง
ในฐานะที่เราเป็นนายกสมาคมนี้ หมอนวดเดินกันขาเปียกขาแฉะคุณจะเลียทิ้งเลียขว้างไม่ได้ค่ะ
การเลียย่อมไม่ทิ้งร่องรอยนะ คุณจึงไม่มีสิทธิ์ ขออนุญาตนะ
นายชูเกียรติไปเลยนะนายชูเกียรติยังไงฮะ
คุณจึงไม่มีสิทธิ์จะมาก้าวล่วงลูกความของผม คุณมีหลักฐานไหมฮะ
รายการอะไรเนี่ย
คุณกำลังจะบอกว่าอาจจะเป็นการสร้างเรื่อง
จากประสบการณ์ที่ทำงานเกี่ยวกับศาลของผมก็ไม่ใช่น้อย
คุณทำศาลไหนฮะ
กว่า 20 ปี ผมศาลตะกร้าฮะ
สรุปคุณเที่ยวหรือไม่เที่ยว
ยืนยันเลยฮะว่าไม่เที่ยวครับ
คุณตั๊กบอกไม่เที่ยวเอาละครับคุณผู้ชมครับและเรามี VTR ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพภาพนี้นะฮะ จะเป็นอะไรดูภาพภาพนี้ไปพร้อมๆกันครับ คุณตั๊กใครขับรถให้ครับ
เนียบครับ
คุณเนียบนะฮะโอเคปั๊บ มีเด็ก พนักงานนะฮะพนักงานอาบนวดนะฮะ
เมื่อตอนเช้าดีกว่า โอ้ถ่ายเสมือน
สรุปแล้ว เรื่องราวเป็นยังไงฮะ
ทีมงานมาแกล้งผมครับ
ทีมงานอาบนวดของคุณเหรอ
ไม่ใช่ฮะบริษัทฮาไม่จำกัดนี่แหละฮะเมื่อตอนเช้านี่เองครับผม
คุณพนง
ครับ
ผู้ชายที่ยืนใส่เสื้อกั๊กคือใคร
คุณบูครับ
คุณบู
คุณบูครับ
ซึ่งเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานที่สนิทกับผม
และผู้หญิงที่ปิดหน้าอยู่
จริงๆเขาชื่อลี่แต่ลี่อ่ะเป็นชื่อทำงานของเขา
สาลี่ ชื่ออื่นเยอะแยะ ชื่ออื่นเยอะแยะ คุณตั๊กคุณฟังผมนะ
บอกไปเถอะพี่เอ้ย
คุณตั๊ก คุณเที่ยวหรือไม่เที่ยวเอางี้
ผมบอกเลยว่าไม่เที่ยวครับ
เอานะครับคุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้ครับ ผมมีหมอนวด เอาละครับคุณผู้ชมฮะ เชิญน้องเอน้องบีครับเชิญครับ เอาละครับคุณผู้ชมขอถามเลยเคยเจอ ใครที่อยู่ในนี้ไปใช้บริการของเราครับ
พี่ตั๊กค่ะ
แรงมาก
ไหนบอกไม่ได้ไปไงพี่ตั๊ก
วันนี้ผมไม่ไปฮะแต่หลังจากนี้ผมจะไปแน่ๆครับ ผมก็ไม่ไหวแล้วครับ
เขาไม่กลัวกรณีซ้ำกับคุณแจ๊ดเลย
พอแล้ว มึงเล่นกูไว้เยอะแล้วนะครั้งเดียว
คุณตั๊กครับ
ไม่แคร์เพราะว่าสิ่งที่น้องได้พูดมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงครับผม
ไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องจริงครับ
คือสุดแล้วคุณผู้ชมฮะเรื่องราวทั้งหมดวันนี้นะฮะทนาย
ครับ เดี๋ยวก่อนจะปิดรายการผมขอเก็บหลักฐานไว้ก่อนแล้วกันนะ เปิดนิดนึงโอเคตรงนี้ที่โดนนะจ๊ะ
เขาให้เรียกว่าไงนะคะ
ทนายแล้วถ้าไม่ลบกลับบ้านอะไร พี่เล่น
ลบเลยลบเลยลบเลย ช่วงหลังๆที่ลืมเลย พี่ขอโทษนะลูกนะ